ธนาคารธกสพิจิตรกับการจ่ายเงินให้ชาวนาวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับทางจังหวัดพิจิตรเราได้รับเงินจัดสรรมาจากสำนักงานใหญ่เรานะครับเมื่อวันที่ สิบแปด อีก สองร้อยสามสิบห้า ล้านบาท ยอดสะสมตั้งแต่ต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็ได้เงินมาแล้วทั้งสิ้น สองพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม ล้านบาท จ่ายให้เกษตรกรไปได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่ารายครับ
มีอะไรอยากฝากถึงเกษตรกรไหมครับเกี่ยวกับเรื่องการผ่อนผันหรือว่าความเครียดของเกษตรกรเกษตรกรเครียดไปต่างๆนานาเนี่ยครับท่าน
ครับผม สืบเนื่องจากว่ายังมีเกษตรกรยังรอรับเงินอีกประมาณเกือบ สี่หมื่น รายครับในระหว่างนี้ทางธนาคารก็มีมาตรการ ช่วยเหลือเกษตรกรที่ขาดเงินทุนสำหรับการผลิต การผลิตนาข้าวรอบใหม่เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะมาติดต่อขอกู้เงินจากธนาคารได้ในวงเงินไม่คนไม่เกินคนละประมาณ หนึ่งแสน บาท ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ ศูนย์จุดแปดห้าห้าแปดสาม บาทต่อเดือนครับหรือว่าร้อยละเจ็ดบาทต่อปีครับ
เกษตรกรตอนนี้มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องฌาปนกิจครับท่านเพราะว่า ถ้าไม่ส่งฌาปนกิจแล้วกลัวจะเสียสิทธิ์ตรงนี้เนี่ยท่านมีคำแนะนำอย่างไรบ้างครับ
คือสมาคมฌาปนกิจของลูกค้าธกสนี่นะครับ มีกำหนดการที่จะให้ชำระ งวดแรกในภายในเดือนมีนานะครับแล้วก็จะมีการ ถ้าเกิดสมมติส่งไม่ได้ก็จะมีการทวงกันอีกสามครั้งครับ ยังมีเวลาพอสมควรครับ
แต่ไงก็ต้องส่งว่างั้นเถอะ
ปกติต้องส่งครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่มีส่งก็สามารถมากู้ธกสหรือใช้บัตรเครดิตได้ไหมครับ
ได้ครับก็สามารถที่จะเอาเงินกู้เงินกู้ที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับใช้ได้ทั้งการผลิตแล้วก็ใช้ใช้ใช้จ่ายในครอบครัวก็ได้ครับ เพราะนั้นเงินของฌาปนกิจก็สามารถรวมอยู่ในนี้ได้ได้ด้วย
มีข้อแนะนำอะไรเกี่ยวกับเกษตรกรนะครับตอนนี้หลายคนมีความเครียดกลัวธกสกันจังเลยธกสน่ากลัวอย่างที่ชาวบ้านพูดไหมครับ
ไม่ต้องกลัวหรอกครับเพราะว่าเรื่องหนี้สินเนี่ยธนาคารก็ขยายไปให้อย่างน้อยหกเดือนแล้วนะครับ
ไม่มีการฟ้องร้องกัน
ไม่มีครับไม่ต้องห่วงครับประเด็นประเด็นเรื่องหนี้สินเนี่ยขอให้เกษตรกรทุกท่านสบายใจได้ว่าธนาคารขยายหนี้ออกไปครับอย่างน้อยหกเดือนถึงหนึ่งปีครับ
เมื่อมีเงินโอนเข้ามานะครับ เงินก็จะกระจายไปตามสาขาต่างๆของธนาคารธกสนะครับ เพื่อ ให้เฉลี่ยเฉลี่ยกันไป เพราะฉะนั้นเงินโอนมาแต่ละครั้งก็จะมีคนได้รับเงินในแต่ละสาขานะครับ ก็ประมาณสิบกว่ารายไม่เคยเกินยี่สิบรายแล้วครับ เพราะฉะนั้นชาวนาก็ตั้งความหวังรอว่าเงินจะได้เมื่อไหร่ เงินจะได้เมื่อไหร่ก็ได้แต่มาดูที่ธนาคารธกสว่ามีเงินของตัวเองมีประกาศออกมาแล้วหรือยัง อย่างเช่นวันนี้นะครับ ก็ที่วันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ว่ามีเงินโอนมานะครับนะครับ เป็นจำนวนเงิน สองร้อยสามสิบห้า ล้านบาทนะครับ รวมแล้วจังหวัดพิจิตรตอนนี้นะครับ มีเงินโอนเข้ามาแล้ว สองพันเจ็ดร้อย หกสิบสาม ล้านบาทนะครับ จากยอดจริงๆแล้วจะต้องประมาณ เจ็ดพัน กว่าล้านนะครับ
ที่กา
ข้าวเยอะไหมครับ
กรุงเทพหน่อยเดียว
อืม ทำนาอยู่แถวไหนอะเนี่ย
ป่ามาข้าวครับ เขาบอกว่าเขาจะส่งข่าวไปทางผู้ใหญ่บ้านถ้าหากว่ามีรายชื่อมา
อืม
ให้หมดภายในสัปดาห์นี้ และที่ยังไม่ได้ทำสัญญาแบบประกวดจะได้
ได้รับเงิน เอาชื่ออะไรดูเลย
ดูนามสกุล
สองค่ะ ขอเชิญออกเชิญหมายเลขแปดสิบที่ห้องบริการสอง